ไม่งั้นชอบเวลาน้องไหนกินมาก
โอ้ต้องราดอันนั้นด้วยเหรอ
น้ำเป็ดอ่ะมันน้ำเป็ดอ่ะ
อกไก่ทอด
รอพี่ทิพย์มาแล้วก็เริ่มลุยกันได้เลย
ร้านนี้วันนี้ใครเลือกร้านเนี่ย
วันนี้เอาจริงๆอ่ะมันมาจากพี่จอร์ดด้วยจริงๆอยากให้พี่จอร์ดมาด้วยเพราะว่ามันคือร้านเนี่ยที่หลายๆคนเรามีความหลังกับร้านนี้พี่จอร์ดมีความหลังกับร้านนี้
แฟนคนแรกที่ร้านนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนดูกูเรียนมหาลัยกูเรียนมสวใช่ไหมแต่มาเล่นเกมเราต้องมาเล่นที่สามแยกเกษตรแล้วไอ้ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนเนี่ยใกล้สามแยกเกษตรมากตลาดอมรพันธ์เล่นเกมเสร็จหกโมงเช้าก็มากินไป hang out มาก็มาจบที่ร้านนี้ไปเล่นเกมมาก็มาจบที่ร้านนี้
อกหักก็มาร้านนี้
อกหักไม่ได้มาร้านนี้อกหักไปร้านอื่นร้านความหลังเอาแค่นี้พอสามประโยคร้านความหลัง
ข้าวมันไก่นี่เป็นหนึ่งในเมนูยอดฮิตสำหรับคนญี่ปุ่นนะแต่ว่ากูเพิ่งรู้ว่าคนญี่ปุ่นแม่งบ้าผักชีกันมาก
บางคนก็ไม่ชอบเฮ้ยมันทำไมมันไม่ชอบวะทำไมไม่ชอบวะเฮ้ยมันต้องชอบดิชอบได้ดีว่ะ <laughs> ก็มีคนชอบ
ผักชีภาษาญี่ปุ่นนี่ออกเสียงยังไงครับ
โมยาชิหมอยายชี
หมอยายชี
หมอยยายคือผักชีใช่ไหมต้นกล้าคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ชอบผักชีแต่คนบ้าคือบ้าเลย
สมัยใหม่เขาชอบกันเยอะ
ใช่ไหม
ผักชีฮิตมากในญี่ปุ่นแบบฮิตเลยอ่ะ
ใช่คนญี่ปุ่นอ่ะพอมันได้วัตถุดิบอะไรใหม่ๆอ่ะมันจะเข้าใจว่าคนไทยอ่ะมันกินผักชีแบบขยุมกินอย่างนี้แต่มันก็มีหลายคนเว้ยที่เราเอาแค่กลิ่นแต่ทีเนี้ยญี่ปุ่นอ่ะเข้าใจเว้ยว่าทุกคนไทย everyone ที่กินผักชีคือยูกินข้าวบนผักชีแล้วปั๊บเอาจริงนะจนถึงอายุขนาดเนี้ยผักชีให้เคี้ยวเข้าไปมันก็ยังขมอยู่ดีพอคนญี่ปุ่นมันเริ่ม first try มันคือการที่เอาใบผักชีเข้าปากมันหยายหมดทุกคน
ทุกประเทศอ่ะมันมี trending food เหมือนกันหมดแต่ละประเทศมันก็จะวนไปควบคุมไม่ได้จริงๆไทยเคยเห่อชานมไข่มุกไปแล้วใช่ปะแล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ตัวนิ่งแล้วหายไปนานเป็นสิบปีเลยอ่ะเหลือแค่เจ้าเดียวสองเจ้าอ่ะจนอยู่ดีๆอ่ะชานมไข่มุกไต้หวันหรือเกาหลีเออกลับมาบูมหรือคนไทยบ้านรสไข่เค็มก็บ้านรสไข่เค็มต้องมีไข่เค็มทุกอย่างตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นกับอาหารไทยแล้วผักชีมันคือขุนศึกตัวหนึ่งทำให้อาหารไทยดัง
มันจะมีพวกแบบ collabo แบบแปลกๆอ่ะรสต้มยำเอะอะรสต้มยำ
พี่จอร์จครับพี่จุ้ยแอบเมาส์มาว่าพี่จอร์จอ่ะมีความหลังกับร้านนี้
เฮ้ยใช่พี่จอร์จโตมาจากร้านนี้หนึ่งทุ่มก็จะมาแล้วสระผมร้านตรงเนี้ยตรงสามแยก สระผมเสร็จปุ๊บกินข้าวมันไก่ตอนสองทุ่มสามทุ่มก็ไปแล้วเดินไปอมรพันธ์แล้วก็ตีโดต้ายันแปดโมงแล้วก็เดินมากินแล้วค่อยกลับบ้าน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากทุก weekend เพราะว่าสมัยก่อนน่ะร้านเน็ตอะอมรพันธ์มันถูกมากชั่วโมงละสิบบาทแล้วเครื่องโอเคแล้วเครื่องมันว่างอะมาเพื่อนสิบคนก็ได้นั่งแล้วมาตอนไหนร้านนี้ก็เปิดไงสำคัญคือตรงนี้เพราะร้านเขาเปิดยี่สิบสามชั่วโมง
ได้อีกชั่วโมงหนึ่งไง
เคยมาแล้วปิดที่แรกไม่รู้ไงว่าเขาปิดกี่โมงโอ้
ข้าวมันไก่เป็นไก่ต้มปกติครับแต่เป็นเนื้อน่องนะอันนี้ก็กินแบบ basic เลยแบบว่าชอบกินข้าวมันไก่แบบไก่ต้มธรรมดา
ของไนท์ชื่อข้าวซุปเปอร์ก็คือมีทุกอย่าง
ไก่ต้ม
ต้มแล้วก็ทอดแล้วก็เครื่องใน
ส่วนพี่จุ้ยนะข้าวหน้าเป็ดเอาจริงเมนูนี้เป็นเมนูที่พี่จุ้ยสั่งมากกว่าข้าวมันไก่เพราะว่าเราหาเป็ดดีๆไม่ค่อยได้ร้านนี้ถึงจะได้เคสที่โอเคสำหรับเราเราก็เลยชอบสั่งข้าวหน้าเป็ด
คือข้าวมันไก่เนี่ยเชื่อว่าแต่ละคนแม่งมีวิธีการกินไม่เหมือนกันเว้ยที่กินทั้งน้ำจิ้มทั้งซีอิ๊วดำโอ้ยขอบคุณเพื่อน นี่คือเพื่อนที่รู้ใจ
อยู่ดีเมื่อกี้มีคิมิโนโตะ
เออแล้วดูสายตาเขาแบบวิงวิงเลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนเพื่อนเรารู้ว่าเราปรุงยังไงแบบว่าจำได้แบบใส่ใจรายละเอียด
เป็นคนดีนะครับ
เพราะว่าพี่จอยก็กินเหมือนกัน
คือเมื่อกี้ถ้าเป็นตานะคือตานางเอกในอนิเมะแล้วอ่ะ
มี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 
คำหนึ่งของเราอ่ะเราก็จะชอบแบบว่าใส่น้ำจิ้มทุกอย่างใส่ซีอิ๊วดำไปด้วยแล้วก็ไม่ใส่ท่วมนะท่วมเดี๋ยวหวานไปชอบกินแบบให้พอดีพอดีนะมาลองดูของร้านนี้ก็
โอ้โห ต้องสั่นแบบทีวีแชมเปี้ยนซะด้วย
รสชาติที่คุ้นเคย
นายไม่ค่อยชอบกินน้ำจิ้มเยอะอ่ะนายก็จะกินชิมก่อนว่าอันไหนมันแบบโอเคในแบบของมันอยู่แล้วอ่ะอาจจะมีบางคำที่เริ่มเอียนก็จะค่อยใส่น้ำจิ้มเข้าไป
งาม
อืม
อะไรเนี่ย
ทำไมมีความสุขว่างงกรอบมากเยี่ยมเยี่ยม
อันนั้นคือไก่ทอด
ไก่ทอดใช่เราต้องแบบชิมทุกอย่างก่อน มานะ
เป็นคนแรกเลยนะที่รู้จักแล้วกินแบบไม่จิ้มอะไรเลย
ไข่ต้มมันอร่อยมากเลยอะ
ภาพเห็นน่ารักคือไก่ต้มทุกตัวเขาหนังตึง
เออมันมีรสชาติอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
แล้วต้มดีรู้สึกว่าความสุขกำลังสวยงาม
เพื่อเป็นพิธีจิ้มหน่อยก็ได้ เลือดเลือดเลือด อืม
หน้ามันออก
มันกำมันกำลังฟินกับรสชาติอยู่คือตัวข้าวอ่ะมันมีรสชาติบางอย่างของมันอยู่แล้วอะเลยรู้สึกว่าแบบมันอร่อยของมันอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ต้องจิ้มกับอะไรขนาดนั้นอ่ะยิ่งแบบถ้าเจอไก่ต้มที่มัน firm อะไรของมันอ่ะจานเนี้ยคือไม่ต้องจิ้มก็ได้แล้วอ่ะ
ปกติก็จะกิน plain ๆอย่างนี้เลย
ใช่ plain ๆโอ้โห
ปีน่าจะได้
ไม่งั้นชอบเวลาน้องไหนกินมาก ปกติเวลาผมกินนะผมก็จะแบบว่า
อืม
แองเกิล
เลี้ยวเลี้ยว
เอาพี่ถ่าย
ผมดูเลยเป็นทุกช็อตเลย
เอาเอาเอาลองแบบปกติแล้ว จริงเหรอ
เพราะมันแบบเต็มปากเต็มคำมันค่อยๆเคี้ยวค่อยๆรับ
นายเป็นคนเคี้ยวที่ดูอร่อยมาก
เพราะมันอร่อย
คิดว่าหน้าตัวเองตอนเคี้ยวเนี่ยสวยกว่าหน้าตัวเองตอนปกติไหม
ไงว่าเท่ากัน
บางคนเขาบอกทำหน้าบึ้งแล้วดูสวยบางคนเขาบอกยิ้มแล้วดูสวยแต่ไนท์อ่ะเคี้ยวกับหน้าเฉยๆอันไหนสวยกว่า
ไนว่าไนสวยทั้งคู่นะ <laughs> ไนชอบมีคนทักว่าแบบเวลาไนกินอ่ะดูอร่อย
ต้องเคี้ยวตลอดเวลาแล้วเวลาถ่ายไอจีก็ ชายเพียงผู้เดียวที่สั่งเป็ดในร้านนี้
กดน้ำพริกออก
โอ้ต้องราดอันนั้นด้วยเหรอ
น้ำเป็ดอ่ะมันคือน้ำเป็ดอ่ะ
ของไก่ทอดไก่ทอด
ไก่ทอดละ
น้ำเป็ดอะไรวะ
มันมีเคยเห็นน้ำน้ำน้ำส้มเป็ดปะ
อันนั้นสำหรับเป็ดพะโล้จุ้ย
เออว่ะ
เอาละสูตรใหม่
สูตรใหม่
น้ำเจ็ดน้ำเป็ดราดน้ำจิ้มไก่
อืมซอสเลยหวานเจี๊ยบ มันเป็นต้มเลย
แค่เริ่มมาก็ผิดแล้วแหละ
เริ่มมาก็ผิดแล้วอันเนี้ย
มาร้านข้าวมันไก่มึงสั่งเป็ดเนี่ยเอาน้ำจิ้มไก่มาราดใส่เป็ด เริ่มยังไงของมึงวะ
ปกติมันจะเป็นจานสองมันข้าวหน้าเป็ดคือจานแรกข้าวมันไก่แหละแต่จานสองอ่ะต้องเป็นข้าวหน้าเป็ดเพราะอยากเปลี่ยนเมนูบ้างแต่วันนี้ไหวแค่จานเดียวก็เลยจานสองมาก่อนแต่ว่าเราชอบเป็ดนี่เพราะว่าหนังมันมีความกรอบในความกรอบนั้นยังมีความเหนียวอยู่ได้เคี้ยวถ้ากรอบอย่างเดียวรู้สึกว่ามันจะไม่ได้รสชาติแบบ chewy อ่ะที่เป็นหนังอ่ะไอหนังเป็ดมันยังมีชั้นไขมันอยู่ที่ทำให้แบบ chewy chewy ที่ยังได้เคี้ยวสนุกสนุกอ เจอแล้วน้ำดำเป็ดไม่เน้นน้ำเน้นพริกโอ้พริกดีมากเลยตัดรสได้ดียอดเยี่ยม
มาละ
ได้แล้วเพิ่มที่ไหน
มาละซี่โครงหมูตุ๋นโอ้โห
เป็นยังไงไหนมันเป็น
ควันลอยค่ะ
มันเป็นยังไงสิอือหือกลิ่น
หุ้ยมันนิ่มมากเลยอะพี่
หอมรันจวนใจ
ร้านนิ่มมากเลย
โอ้ความรู้สึกแรกคือนิ่มมากอะ
ยังมีความขมเหลือไหมมันต้องมี
มันมีในน้ำนิดนึงแต่ว่าแบบมันไม่ได้ขมถึงขั้นที่แบบยีหรืออะไรเออคือมันขมแบบอร่อย
อ่าฮะ ขมขมใช่ไหมอ่า ต้มดีแสดงว่าพี่เขาต้ม
แต่ว่าในเนื้อคือไม่มีอืมแต่น้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยนะน้ำซุปเขาอร่อยมากเลย
พี่ไนท์มาละไปแล้วพี่พี่ขอนี่แล้วกัน
นี่ของหมูอะดิ
มุดเข้ามา
โอ้ย
หมูหายไปเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ดีจริงอ่ะที่บ้านทำไม่อร่อยเท่านี้เลยที่ชอบมากเด็กๆชอบกินมะระไงที่บ้านก็ทำบ่อยแต่ว่าที่บ้านทำน้ำไม่อร่อยขนาดนี้รู้สึกว่าน้ำมันมีความขมของมะระที่กำลังดีเพราะบ้านช่วยต้มขมกว่านี้อีกแต่อันเนี้ยมันคือลดความขมลงมาแล้วเพิ่มแบบพวกกลิ่นสมุนไพรที่มันแบบลงตัวมากๆชัดมาก
อืม อืมกลิ่นสมุนไพรชัดมากเลย
จากคนไม่เคยกินรู้สึกมันคล้ายแบบต้มฟักกระดูกหมูอ่ะมันขมนิดนึงแต่ขมมันขมโอเคอ่ะ
ขมที่อร่อย
เออหาข้อมูลมาเกี่ยวกับไก่ก่อนว่าหลายที่ข้าวมันไก่เขาใช้ไก่ตอนใช่ไหมก็อยากรู้เรื่องไก่ว่าทำไมต้องเป็นไก่ตอนตอนแล้วดียังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆสมัยก่อนตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนคือข้าวมันไก่มันมาจากไหหลำหรือไม่ก็ไหหนานภาษาอังกฤษก็จะเป็นไหหนานอย่างเมนูเวลากินต่างประเทศเขาเรียก Hainanese chicken ใช่ไหมของเมืองไทยเนี่ยคนไหหลำมาแล้วแบบคนพบว่าสมัยก่อนนะไก่ไทยจะเนื้อไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เขาก็เลยเริ่มลองตอนไก่ดูทำให้ไก่อ่ะอ้วนขึ้นเนื้อนุ่มขึ้นแบบว่าคนกินก็เวลาจัดจานหรือว่าเวลาเอาไปไหว้เจ้าไว้อะไรเงี้ยมันก็จะดูอิ่มดูเต็มขึ้นอะไรเงี้ยก็จนถึงทุกวันนี้เราข้าวมันไก่หลายร้านก็ใช้ไก่ตอน
อยากรู้ว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์เนี่ยมันคือข้าวมันไก่จีนป่ะ
เหมือนกันเพราะว่าสิงคโปร์กับข้าวมันไก่ไหหลำเนี่ยหรือไหหนานเนี่ยคนจีนไหหลำไหหนานก็จะมีอยู่ในสิงคโปร์และมาเลและไทยเหมือนกัน
อ่า จริงๆแล้วข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เขาเรียกกันมันก็คือข้าวมันไก่ไหหนานไหหลำ
original ใช่ ไหหลำ ใช่ไหหลำหรือไหหนานก็ได้ได้ทั้งคู่เลย origin เดียวกันแล้วกันแต่แตกต่างไปตามไปอยู่ประเทศไหนที่หาข้อมูลในเน็ตก็คือข้าวมันไก่เนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูไทยที่ฮิตในประเทศญี่ปุ่นมากๆ
ทำไม ถูกต้องแล้วที่น่าแปลกคือข้าวมันไก่ชื่อเมนูมันคือข้าวมันไก่
อ๋อเหรอ
เออซึ่งแบบจริงๆแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยข้าวมันไก่มันไม่ใช่อาหารไทยนะเราคิดว่ามันไม่ใช่อาหารไทยหรือว่าข้าวมันไก่คืออาหารไทยวะ
ของพวกนี้มันบางทีมันจดลิขสิทธิ์กันยาก มันก็คล้ายๆกับมีน้องมาบอกในเทป cooking ทำไมกลายเป็นว่าแกงกะหรี่เหมือนเป็นกรรมสิทธิ์ของญี่ปุ่นไปแล้วซึ่ง
แต่ทั้งนี้จริงๆมันเป็นอาหารอินเดีย
ถูกต้อง แต่คือของพวกนี้มันไปเติบโตในแบบของมันไง ข้าวมันไก่ก็เหมือนกัน ก็มาจากจีนนี่แหละ แล้วก็ไปสิงคโปร์มาไทยไปนั่นไปนี่คนจีนก็กระจายไปทั่วโลกอ่ะ ซึ่งแต่ละประเทศมันก็จะแปลงร่างในแบบของมันอยู่แล้วอ่ะ
ที่อเมริกาเรียกว่าอะไร
Hainanese chicken ก็คือใช้ไก่ไหหนานมีอย่างของบอสตันก็จะมีร้านที่แบบว่าดังเรื่องคนไทยจะไปกิน Hainanese chicken ร้านนี้ซึ่งรสชาติอ่ะจะคล้ายไปทางสิงคโปร์จะใกล้เคียง original
ต้องกินกับขิง
อ่า
ขิงบด
ถ้าเกิดไปต่างประเทศแล้วไปสั่งบางที่อาจจะเซอร์ไพรส์นะอย่างไปสั่งที่อเมริกาเป็นไก่แบบไม่ได้เลาะกระดูกมาให้ของไทยนี่คือทำมาเพื่อแบบง่ายสำหรับคนกินมากๆเพราะว่าเลาะกระดูกมาให้แล้ว
บางที่เขาไม่ล้อเพราะว่าเขาหุงไปกับข้าวแล้วมันมาอย่างนั้นเลยมันก็เหมือนกับบ้านเรากินข้าวหมกไก่
กินกันเสร็จแล้วมาให้คะแนนกันดีกว่าพี่ทิพย์
เดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลยแล้วกัน
เอาได้
เริ่มจากอาหารที่เราชอบเป็นพิเศษคือน้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มมันกลิ่นขิงจะชัดมากเราชอบขิงเยอะๆใช่ป่ะแล้วไก่คือถูกต้องทุกอย่างข้าวมันก็เราชอบแบบร่วนๆเป็นเม็ดน้ำจิ้มโอเคซีอิ๊วดำน้ำซุปก็สดชื่นดีอันนี้เราก็เลยให้ค่อนข้างสูงเพราะเราชอบข้าวมันไก่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วบริการของพี่ทิพย์มีความผิดพลาดตอนสั่งอาหารนิดหน่อยนะก็เป็นแบบเรื่องที่เข้าใจได้ถ้าราคานี้พี่ทิพย์ให้สิบเต็มสิบคิดว่าไม่น่าจะหาถูกกว่านี้ได้แล้วแล้วก็คุ้มราคาเรื่องสถานที่ถึงแม้จะมีความลำบากเรื่องที่จอดรถอะแต่ว่าจริงๆสถานที่นี้ดีสำหรับใครหลายๆคนนะอยู่ใกล้มหาลัยคนเดินมากินง่ายหาที่จอดยากนิดนึงแต่ว่าเข้าถึงไม่ยากเท่าไหร่
อ่า จริงๆเพราะเรามาดึกด้วยมั้งที่จอดรถไม่ได้หายากขนาดนั้นถ้าเวลานี้นะ
ใช่ มันเลยทำให้มีที่จอดรถเหลือไม่ได้เยอะแต่ก็ยังมีเหลืออยู่ไม่ได้แบบต้องเดินไกลเดินห้านาทีเพื่อมากินอันนี้คือลงรถมาเดินหนึ่งนาทีถึงร้านละแต่ถ้ามากลางวันก็คืออีกเรื่องนึงนะ
ในบวกคะแนนมาละ <laughs> ชอบมากในรู้สึกว่าเครื่องในเขาทำดีอ่ะมันไม่เหม็นไม่ขมขนาดนั้นอ่ะไก่ในรู้สึกว่าไม่ได้นิ่มเกินมันยังอยู่ในระดับที่มันโอเคมีความตึงให้ได้เคี้ยวอะไรทุกอย่างก็ดูสะอาดไม่ได้ดูแบบมีอะไรที่มันแบบต้องกังวลก็ปกติคุ้มกับราคาที่ได้กินจานเดียวก็อิ่มอ่ะอยู่ได้ทั้งวัน
ผมช่วยนะสำหรับใครที่อยากกินเมนูอื่นที่ไม่ใช่ข้าวมันไก่บ้างข้าวหน้าเป็ดก็เป็นหนึ่งเมนูที่น่าสนใจที่จะเลือกได้รสชาติกลางๆกำลังดีสำหรับจิ้มนะส่วนเป็ดโอเคสำหรับเราแล้วถือว่าพี่เขาเรียกเขาก็เดินมาตลอดไม่ได้มีปัญหาในการสั่งของแล้วไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็อาหารก็ไม่ได้นานบริการมาถึงก็เสิร์ฟเต็มที่แล้วก็คุ้มด้วยให้เยอะด้วยสำหรับคนนอนดึกเปิดยี่สิบสามชั่วโมงด้วยร้านแห่งความหลังเออคุณมาสามารถมาเมื่อไหร่ก็ได้อะแค่อย่าพลาดชั่วโมงเดียวอะนอนดึกเล่นเกมหรือคุณจะไปดื่มมาได้ทุกเวลาเออ เอาจริงๆเนี่ยไม่เคยรู้จักร้านนี้มาก่อนเลยนะจนเพื่อนที่มหาลัยชวนไปเล่นเกมก่อนที่สามแยกเกษตรตอนนั้นก็หิวดึกแล้วตีสี่ครั้งแรกก็คิดว่ากินอะไรกันดีวะแล้วร้านเนี่ยเป็นร้านไม่กี่ร้านที่เปิดอยู่แล้วเพื่อนก็บอกว่าเอาจริงร้านเนี่ยแม่งเปิดยี่สิบสามชั่วโมงแล้วยังไงวะร้านอะไรเปิดตีสี่วะข้าวต้มก็ไม่ใช่แต่เป็นร้านข้าวมันไก่นั่งกันห้าคนห้าจานกินด้วยกันตีสี่กินข้าวเสร็จเล่นเกมต่อแปดโมงเช้ามากินอีกหิวอีกก็ยังเปิดอยู่รสชาติดีไม่แย่เลยนะเว้ยเรื่องที่ nostalgia และโรแมนติกที่สุดของร้านนี้เว้ยมึงตอนนั้นเราไปรัชดาซอยสี่แหล่งสถานบันเทิงเพื่อนเราคนหนึ่งเว้ยให้ดอกไม้ผู้หญิงคนหนึ่งณวันนั้นคือการจีบครั้งแรกของมันเลยแล้วก็หลังจากที่จบผับอ่ะมันบอกว่าจะชวนผู้หญิงคนนี้ไปกินข้าวแล้วก็ณวันนี้มันแต่งงานกันแล้วร้านแรกที่มันชวนผู้หญิงคนนี้ไปคือร้านเจ๊อ้วน โอเคสรุปนะครับดูคะแนนที่กราฟตรงนี้นะครับว่าพี่จุ้ยพี่ไนท์พี่ทิพย์ให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็ลองตัดสินใจมากินกันอย่าพลาดมาชั่วโมงที่ปิดแล้วกันนะนะ
แล้วเราเราก็ไม่ได้บอกเขาด้วยนะว่าปิดชั่วโมงไหนวันไหนเวลาไหนอะไรเงี้ย
ใช่ อย่าแจ็คพอตแค่นั้นเอง
แต่จุ้ยเคยมาแจ็คพอตแล้ว
จุ้ยไม่เคยแจ็คพอต
ไม่จริงเหรอ
นี่ พี่ท็อป
เคยมาแจ็คพอต
พี่ท็อปพี่ท็อปเคยแจ็คพอต
ห้าสิบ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 เนี่ย
โอ้โห
แฟนบอย
คะแนนของเขาเป็นไงบ้างครับวันนี้
คะแนนคะแนนนะ ก็เป็นวันที่สนุกดีได้กินอาหารย้อนความหลังไงที่เราเคยทำวีรวีรกรรมเอาไว้
แล้วความหลัง
มาพี่ไนท์แวะกินเบอร์เกอร์ต่อไหม
โอ้โห
ไปถ่ายได้นะจิมของรุ่นพี่
ต่อเลย
เฮ้ย spoil ตอนต่อไป
ไม่ไม่ใช่ ไปได้